ทุกวินาทีที่แสงสว่างทำให้มนุษย์มองเห็นความสุขที่ขับเคลื่อนชีวิต เราจึงทุ่มเทและคิดค้นนวัตกรรมแห่งแสงเพื่อส่งมอบความสุขให้แก่ผู้คนบนโลกใบนี้ บริษัท อิทธิฤทธิ์ ไนซ์คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน เราคือผู้นำในผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าส่องสว่างครบวงจร ด้วยวิสัยทัศน์การเป็นองค์กรที่ไม่หยุดนิ่ง พร้อมสร้างโอกาสเติบโตไปกับเมกะเทรนด์ของโลกตลอดเวลา ด้วยนวัตกรรมที่เข้ามาสนับสนุนการใช้ชีวิตของผู้บริโภคให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เดินหน้าพัฒนาผลิตภัณฑ์ ขยายกลุ่มลูกค้าให้ครอบคลุม ทำให้ผู้บริโภคมั่นใจในสินค้าที่ดี มีคุณภาพ สร้างความปลอดภัยในการใช้งานในราคาที่คุ้มค่า และสวยงามทุกมุมมอง ด้วยการออกแบบที่ลงตัวภายใต้แบรนด์ Lighttrio โดยในปัจจุบันบริษัทดำเนินสองธุรกิจหลักได้แก่ หนึ่ง ธุรกิจผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าส่องสว่าง ประกอบด้วย ผลิตภัณฑ์ส่องสว่างที่ใช้ภายในอาคาร ผลิตภัณฑ์ส่องสว่างที่ใช้ภายนอกอาคาร ผลิตภัณฑ์ส่องสว่างที่ใช้ในการตกแต่ง อุปกรณ์ไฟฟ้าที่เกี่ยวเนื่อง หลอดไฟฟ้า แอล อี ดี ผลิตภัณฑ์ส่องสว่างโดยใช้แสงอาทิตย์ นอกจากนี้บริษัทยังพัฒนาแอปพลิเคชัน Smart Lighting สำหรับที่อยู่อาศัยประเภท ไอ อี ที ที่กำลังเป็นเทรนด์ของโลกในเวลานี้ ผ่านการใช้งานแอปพลิเคชัน Lighttrio Smart ที่ใช้ง่าย ครบ จบในแอปเดียว อีกทั้งเป็นผู้จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ Homeautomation ภายใต้แบรนด์ Lighttrio Smart ซึ่งได้รับการตอบรับอย่างดี จากผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ประเภทหมู่บ้านจัดสรรและคอนโดมิเนียม ไม่เพียงเท่านี้เรายังมองไปถึงการพัฒนาแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการเพิ่มประสิทธิภาพ การให้บริการและการบริหารจัดการเมือง Smart City ที่น่าอยู่และทันสมัย สอง ธุรกิจผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อประเภทแอลกอฮอล์ บริษัทเป็นตัวแทนจำหน่ายแบรนด์ Union Clean รวมถึงการรับจ้างผลิต โอ อี เอ็ม ให้แก่กลุ่มลูกค้าที่สนใจ ด้วยเทคโนโลยีที่เรามุ่งพัฒนาทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราได้รับความไว้วางใจจากกลุ่มธุรกิจบริษัทอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำ ตั้งแต่โครงการขนาดเล็กไปจนถึงเมกะโปรเจกต์ทั้งภาครัฐและเอกชน เพราะเรามองเห็นว่าโลกถูกขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี เราจึงให้ความสำคัญในการเพิ่มทักษะบุคลากรในองค์กร เพื่อให้ก้าวทันต่อโลกที่เปลี่ยนไป เราเชื่อว่าทุกเส้นทางของอุตสาหกรรมบนโลกใบนี้กำลังมุ่งสู่ถนนแห่งความยั่งยืน เราเองก็ไม่หยุดที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ส่องสว่างที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม สังคม และการกำกับดูแลหรือธรรมาภิบาลมาพิจารณาในการวิเคราะห์และบริหารเพื่อสร้างโอกาสให้กับธุรกิจและดึงดูดนักลงทุน เพราะเราเชื่อมั่นอย่างไม่เปลี่ยนแปลงว่าแสงสว่างจะเป็นจุดเริ่มต้นความสุขของทุกคน เราพร้อมแบ่งปันช่วงเวลาความประทับใจให้กับผู้คนบนโลกใบนี้ผ่านนวัตกรรมแสงสว่างที่เกินความคาดหมายของเรา บริษัท อิทธิฤทธิ์ ไนซ์คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน